ครับก็จะมารีวิวรถ คอมพลีท ครับ Fiend นะครับ Type CV นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟรมยาว ยี่สิบจุดห้า นิ้วนะครับ สเต็มเป็น top load นะครับ บาร์นี่จะสูง เก้าจุดสองห้า นะครับ แล้วก็ขอบล้อเป็นขอบล้อสองชั้นที่ให้มา แล้วก็มีเป๊กมาสี่ตัวเลยนะครับ ก็ดุมหน้าเนี่ยมันจะเป็นดุม female มาให้นะครับ ตัวนี้มาเป็นชุดขาจานสามชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปด spline อยู่นะครับ จะมีน็อตหนีบตรงนี้ครับมีน็อตหนีบ บันไดเป็น Mission นะครับ ใบจานก็จะเป็นใบจานตัวที่มีกาบ นี่เป็นโซ่ธรรมดาอยู่ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็นโซ่ half link นะครับ เดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับ เป๊กเนี่ยจะเป็นเป๊กพลาสติกมาสี่ตัว ส่วนตัวนี้เนี่ย ดุมหลังจะเป็นดุม free cluster นะครับ ให้เป็นดุม free cluster มาเลยนะครับ ส่วนเบาะตัวนี้มันจะเป็นเบาะ combo ที่ไม่มีตัวไม่มีตัวขันตรงกลาง จะเป็นชิ้นเดียวเลย แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับกับราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับคันนี้เป็น full chromo ทั้งหมดนะครับแฮนด์ก็เป็น chromoly นะครับตะเกียบหน้าก็จะเป็น chromoly เพลงก็เป็น chromoly เหมือนกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาอัพอะไรบ้างนะครับ รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ